สนับสนุนโดยกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ถึงเวลาของ ICT Genius9 นายอัจฉริยะนะครับ กับผมหนุ่ยพงศ์สุเลนพฤกษ์ในคลุกวงข่าว Modern Night TV นะครับแม่วันนี้มีข่าวประหลาดนิดนึงครับ มือของเราสามารถให้กำเนิดแสงสว่างได้แล้ว คุณผู้ชมครับสิ่งนี้คืออะไร สิ่งนี้คือถ่านไฟฉายนะคุ้นเคยกันดีนะครับ จะใช้ 2A 3A ก็ว่ากันไปนะครับ ให้พลังงานด้วยประมาณ 100 กิโลแคลอรี่ เอ้ย ไม่ใช่ 1.5 โวลต์นะครับ ก็แล้วแต่ขนาดของถ่านนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าจะมีพลังไฟได้ก็ต้องมีสารเคมีอยู่ภายใน มีทั้งประหลอดแล้วก็ตะกั่วนะครับแหมฉะนั้นเวลาจะทิ้งขว้างนี่คุณจะมาทิ้งแบบผมทิ้งเนี่ยไม่ถูกต้องเลยนะครับเนี่ยสิ่งเหล่านี้เป็นปัญหามลพิษนะครับ ซึ่งในอนาคตเราอาจจะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไม่ต้องง้อถ่านแบบนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าล่าสุดน้องแอนมาโคชินสกี้นะครับ เรียกเธอว่าน้องแอนเพราะเธอมีอายุแค่ 15 ปีเท่านั้นเอง เป็นชาวแคนาดานะครับ เธออยู่ในโรงเรียน St. Michael University School ครับ เธอทำโครงการส่งเข้าประกวดงานของ Google ตั้งชื่อว่า Global Science Fair ผลงานของเธอครับตั้งชื่อว่า The Hollow Flashlight มันคือกระบอกไฟฉายที่ไม่ต้องเงาะถ่านไฟฉายเอากับเธอไม่ใช่พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ แต่เธอจะมีตัวกระบอกที่ออกแบบมาใหม่นะครับ โดยจะแปลเปลี่ยนพลังงานจากอุณหภูมิร่างกายมนุษย์ที่ไม่เท่ากัน ต่อเชื่อมกับแผงวงจรนะครับทำให้ก่อกำเนิดแสงไฟออกมาได้ นี่แสงไฟออกมาจริงนะครับ ถึงแม้ว่าจะริบหรี่ก็ตาม แต่ว่าก็เป็นก้าวแรกที่สำคัญนะครับ ที่สามารถที่จะแปลเปลี่ยนพลังงานจากร่างกายมนุษย์ออกมาเป็นไฟฟ้า เรื่องนี้อาจไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะเราเคยรู้อยู่แล้วว่าร่างกายมนุษย์เนี่ยมีไฟฟ้าสถิตนะครับ แต่ผลงานโครงการนี้ของน้องแอนน่าสนใจ เพราะว่าสามารถที่จะไปประดิษฐ์นะครับเป็นกระบอกไฟฉายสำหรับยามฉุกเฉิน เวลาที่อยู่ในอุทกภัย หรืออยู่ในช่วงภัยพิบัติที่ไม่สามารถหาแหล่งพลังงานได้ณเวลานี้ยังเป็น prototype อยู่นะครับแต่เชื่อว่าอนาคตน้องแอนสดใสแน่นอนเพราะสามารถคิดประดิษฐ์สิ่งที่โลกควรจะจารึกและจดจำไว้ขนาดนี้เลยครับ ช่วง Appsolutely แอปดีๆ ฟรีแน่นอน โดย Cat Telecom กสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชน CamMe คุณอาจเคยเห็นการใช้งาน Gesture Control ที่สั่งงานด้วยระบบโบกมือ ตัวอย่างเช่น Kinect ของ Microsoft Xbox แอปนี้เป็นแอปถ่ายภาพที่ไม่ธรรมดาสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปตัวเองด้วยตัวเอง เพียงแค่คุณเปิดแอปแล้วตั้งมือถือไว้เฉยๆ มันสามารถถ่ายภาพได้เพียงคุณสั่งด้วยมือเท่านั้น แอปนี้จะใช้เซ็นเซอร์ของกล้องจับไปที่มือของคุณ คล้ายกับ Kinect ถ้าคุณขยับมันก็จะทำการนับถอยหลัง 3 2 1 แล้วยิ้มเพื่อถ่ายภาพทันที โดยที่คุณสามารถยืนสั่งการมันได้ห่างจากสมาร์ทโฟนของคุณได้ไกลถึง 10 เมตร รวมถึงสั่งการระบบถ่ายภาพของแอปได้ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังอีกด้วย โหลดฟรีบน iOS IT News TOT บริษัท TOT จำกัดมหาชน ในโลกของการทำธุรกิจข้อมูลเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมาก การสำรองและจัดเก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบที่ได้มาตรฐานและมีความปลอดภัย ถือเป็นเรื่องที่ทุกภาคส่วนต้องให้ความสำคัญ TOT Internet Data Center ศูนย์ข้อมูลอินเทอร์เน็ตครบวงจรระดับพรีเมียม ที่ให้บริการทั้งรับฝากอุปกรณ์ ICT เครื่องเซิร์ฟเวอร์ และข้อมูลไว้ในระบบ network ระดับมาตรฐานสากล ที่ออกแบบมาสำหรับใช้งาน Data Center โดยเฉพาะด้วยช่องสัญญาณ bandwidth ขนาดใหญ่ ที่ตอบสนองทุกการใช้งานทุกการเชื่อมต่อจากทั่วทุกมุมโลกได้อย่างรวดเร็ว พร้อมระบบสนับสนุนการทำงานที่มีความน่าเชื่อถือเป็นอันดับหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นระบบคอมพิวเตอร์ ระบบเครือข่าย ระบบไฟฟ้าสำรอง ที่สามารถจ่ายไฟได้อย่างต่อเนื่องแม้ในยามวิกฤต ระบบปรับอากาศ พร้อมระบบรักษาความปลอดภัย ตามมาตรฐานความปลอดภัยระดับสากลที่มีประสิทธิภาพสูงตลอด 24 ชั่วโมง เพราะเราคือหนึ่งในตัวช่วยธุรกิจคุณ สอบถามข้อมูล TOT Internet Data Center ได้ที่ TOT Contact Center โทร 1100 หรือ www.tot.co.th อุปกรณ์คอมพิวเตอร์นี่ซับซ้อนนะครับ แต่สิ่งที่ซับซ้อนยิ่งกว่าคือร่างกายมนุษย์เราครับ ร่างกายมนุษย์นั้นน่าอัศจรรย์นะครับ หายใจเข้าเลือดไปหล่อเลี้ยงร่างกาย หายใจออกเลือดกลับไปฟอกที่ปอดก่อเกิดเป็นพลังงานเป็นพลังสมอง คิดค้นสิ่งต่างๆ ได้ไม่รู้จบสิ้นเลย วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ